แอนิเมชั่นเรื่องรหัสที่หายไป
เช้าวันหนึ่ง พีทได้เดินไปโรงเรียนตามปกติเหมือนทุกๆวัน พีทเดินมาด้วยความร่าเริงแจ่มใส ในคาบแรกพีทได้เรียนวิชาคอมพิวเตอร์ หลังจากเรียนเสร็จพีทได้พบรหัสที่มีมูลค่าสูง พีทคิดว่าที่เราเอารหัสนี้ไปเจ้าของจะเสียใจเพราะมีมูลค่าสูง
วันถัดมา
พีทได้มาพบยีนที่อยู่ห้องข้างๆกำลังร้องไห้ เพื่อนรหัสเราหาย เฮ้ย ใช่รหัส วัน เอ็กซ์ วัน ไหม
พีทและยีนได้นัดเจอกันเพื่อที่จะนำรหัสมาคืนกัน อ้าวเพื่อน นี่เบอร์เรานะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่เบอร์เราเหมือนกัน เจ็ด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  ยีนได้ให้ของขวัญกับพีทเพื่อเป็นการขอบคุณ
ขอบคุณนะนี่ของขวัญอ่ะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยแต่เราก็อยากกินอ่ะเพื่อน
เฮ้ยไม่ได้นายให้เราไม่ใช่หรอ
ฉันพูดเล่น
เฮ้ยอะไรเนี่ย น่ากินจัง โอ้ยแซ่บ
ข้อคิดการโกงคนอื่นจะทำให้เราไม่น่าเชื่อถือ